อยากได้บ้าง
คือดูแล้วมันอาจจะอารมณ์เสียก็ได้ก็เลยเลือกที่จะไม่ดูดีกว่า
เออประมาณนั้นแหละ
ส่วนข่าวนี้ก็โอ้โหอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียนี่
โอ
เออ
้
แม่ฮายของแท้อารมณ์เสียของแท้เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะแค่คำว่าอารมณ์เสียเนี่ยมันยังน้อยไป
ค่ะ อืม
จ้ะ
แม่ฮายอาภาพรขออัดคลิประบายความอัดอั้นตันใจ
เกิดอะไรขึ้น
ว่าโลกเดี๋ยวนี้นะมันอยู่ยากจริงๆเพราะ
ค่ะ
เออ
โจรมันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดล่าสุดคนใกล้ชิดโดนมิจฉาชีพหลอกค่ะ
ฮะ
แม่ฮายเนี่ยต้องเสียเงินหลายล้านเลยนะคุณผู้ชม
หลายล้านเลยเหรอ
ใช่แล้วลองไปฟังเสียงของแม่ฮายดูค่ะ
แล้วก็อยากจะฝากถึงมิตรทำไมมึงใจร้ายกันอย่างนี้วะทำไมมึงเลวมึงจิตใจพวกมึงทำด้วยอะไร มาหลอกคนที่เขาไม่รู้เรื่องอย่างนี้ได้ยังไงเวรกรรมมีจริงนะเว้ยมึงรู้ไหมว่าเงินทองทุกวันเนี่ยมันหายากมากกว่าจะหาได้สักบาทสักสลึงสักบาทสักสตังค์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายไอ้บ้ากูต้องมานั่งเสียเงิน 2-3 ล้านมันไม่ใช่ ไอ้ชิ กูเหนื่อยนะ
แม่คงรู้สึกจริงๆอะ
โอ้โฮ
ใช
คำพูดเมื่อสั่กที่ขอตื๊ดอะเออมันแบบมันแสดงเลยว่าแบบเออ
โมโห มันโกรธอะ
คือฟังแล้วอ่ะเข้าใจหัวอกคนทำมาหากินจริงๆ
อืม
อืม
แล้วต้องมาเสียเงินเป็นล้านๆเพราะพวกมิจฉาชีพแบบนี้
ค่ะ
แม่ฮายก็เลยอัดคลิปนี้เพื่อฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนว่าต้องมีสตินะ
อืม
นี่ขนาดว่าแม่เนี่ยระวังตัวสุดๆแต่สุดท้ายคนใกล้ตัวก็ต้องมาพลาดท่าเสียทีแบบเนี้ย
ค่ะ
แม่ฮายบอกตอนนี้เหมือนคนเมาหมัดเลย
อืม
ยังหาทางออกไม่เจอไม่รู้ว่าต้องไปออกทางเข้าแทนหรือยังไงอยากรู้จักกับตำรวจไซเบอร์มากๆเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าโจรเดี๋ยวนี้มันเต็มบ้านเต็มเมืองเหลือเกินแม่ฮายว่าอย่างนี้
ค่ะ
แล้วคนใกล้ตัวที่ว่าโดนหลอกเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะคุณผู้ชมนั่นก็คือพี่แหวดน้องสาวของแม่ฮายเนี่ยแหละค่ะเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ข้อความบอกขอโทษครอบครัวรวมถึงแม่ฮายที่ทำให้เดือดร้อนแล้วก็บอกด้วยว่าพยายามแก้ไขทุกทางแล้วแต่มันก็หมดหนทางจริงๆก่อนจะทิ้งท้ายว่าหมดแรงจะสู้แล้วพี่แหวดว่างี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็โทรศัพท์ไปหาแม่ฮายเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
แม่ฮายก็ตอบกับเราสั้นๆนะคะว่าเฮ้ยแม่ขอตั้งสติทำงานก่อนนะ
อืม
ตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออก
จ้ะ
เอาเป็นว่าทางเราเองก็ขอส่งกำลังใจให้แม่ฮายเชื่อว่าถ้าแม่ฮายพร้อมจะออกมาเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะอันนี้ฝากถึงคุณผู้ชมทุกๆคน
อืม ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
ตั้งสติให้ดีๆนะคะท่องไว้เสมอว่า
ค่ะ
ของฟรีไม่มีในโลก
จริงมิจฉาชีพโอ้โฮมันชุกชุมอะช่วง
เออ
มากเยอะแยะ
เนี้ยอืม
ติดตามสื่อไทยรัฐก็แล้วกัน
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวแม่ฮายเขาจะมาสัมภาษณ์ที่ไทยรัฐของเรา
เออ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็จะมีหลายช่องด้วยนะที่มา เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนส่วนรวม
ใช่ อืม ค่ะ
ค่ะ
สำคัญมากๆจริงๆ
ต้องระวัง
จริง
รอติดตามกันได้ค่ะคุณผู้ชม